เปิดหลักฐานคลิปแห่งประวัติศาสตร์ โค้ชเช คือคนไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดจันทร์แจ่มสร้างตำนานกลางโอลิมปิก ยืมเหรียญออยสุรจนามาถ่ายรูป เผยเหตุผลสุดเอ็นดู เรียกได้ว่าอยู่เมืองไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปี และตอนนี้ก็เป็นที่รักของคนทั้งประเทศไปแล้ว สำหรับโค้ชเช ชัดชัยเช ที่ได้เปลี่ยนสัญชาติจากเกาหลีใต้มาเป็นไทย พร้อมนำพานักกีฬาได้เหรียญโอลิมปิกติดต่อกันหลายสมัยภายหลังจากทีมนักกีฬาไทยจบภารกิจการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ทางสถานทูตไทยในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ก็ได้จัดปาร์ตี้ขอบคุณ มีทั้งนักมวยสากลสมัครเล่น นักเทควันโดไทย บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ซึ่งบรรดาเหล่านักกีฬาต่างลุกออกมาเต้นเพลงเมลอนกันทั่วหน้า ทั้งบีจันแจ่มสุพรรณเพ็ง นักมวยสากลหญิง เจ้าของเหรียญทองแดง เฟี้ยวจุฑามาศจิตรพงศ์ แต่ที่พีคที่สุดก็คือโค้ชเช และน้องเทนนิส พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ อยู่บัลลังก์ทัพทีมแดง แก๊งนักกีฬาเทควันโด ก็มาร่วมเต้นเพลงเมลอนไปกับเขาด้วย โดยเฉพาะโค้ชเช ถึงขั้นกวักคนถือกล้องให้มาถ่ายใกล้ๆ โชว์ลีลาการเต้นแบบสุดมัน กลืนไปกับวัฒนธรรมไทยไปเรียบร้อย เห็นแบบนี้รู้เลยว่าเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางนี้โค้ชเชได้เคยไปสักการะเจ้าคุณธงชัย พร้อมกับรับมอบยันปลุกเสกมาระหว่างการแข่งขัน ได้มีการนำมาลูบหน้าของน้องเทนนิส ก่อนจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกสมัยแรก ได้เมื่อ สาม ปีก่อน และในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นณกรุงปารีสในครั้งนี้ ทัพนักกีฬาไทยสามารถคว้ามาได้ถึง หก เหรียญ โดยเป็น หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน และ สอง เหรียญทองแดง ซึ่งในจำนวนนี้มีเหรียญทองแดงของจันแจ่มสุพรรณเพ็ง จากกีฬามวยหญิงรุ่น หกสิบหก กิโลกรัมอยู่ด้วยโดยเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้โปรดให้นายสรัญเจริญสุวรรณ เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีส เชิญพระดำรัสแสดงความยินดี และมอบช่อดอกไม้พระราชทาน ให้แก่นักกีฬาทีมชาติไทย ที่ได้รับเหรียญจากการแข่งขันโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศส สี่ คน ได้แก่เทนนิสพานิพักษ์ ฟางธีรพงศ์ ออยสุรจนา และบีจันแจ่ม แต่ทว่าจันแจ่มที่การันตีเหรียญทองแดง ก็ยังไม่ได้มีพิธีรับเหรียญ อันเนื่องมาจากต้องรอผลการชก ระหว่างอิมานเคลิฟ และหยางหลิว จันแจ่มได้ยืมเหรียญทองแดงจากออยสุรจนา มาถ่ายรูปก่อน ถ่ายเสร็จแล้วค่อยคืน ซึ่งออยตอนแรกๆก็งง แต่ก็ให้ยืมแต่โดยดี แต่พอถ่ายรูปกลุ่ม ก็เป็นจันแจ่มคนเดียวที่ไม่มีเหรียญคล้องคอ จนเมื่อหลายคนรู้ถึงกับฮาต่างก็บอกว่ามีด้วยนะ ยืมเหรียญโอลิมปิกมาถ่ายรูป และก่อนหน้านี้จันแจ่มก็เคยแสดงความยินดีกับออยสุรจนา หลังจากที่คว้าเหรียญทองแดงจากกีฬายกน้ำหนัก ด้วยการแชร์รูปจากสตอรี่คนอื่น ทว่าจันแจ่มไม่สามารถแท็กหาออยได้ เพราะไม่รู้จักกัน เลยเป็นการแสดงความยินดีแบบลอยๆ ซึ่งงานนี้คนถึงกับแซวว่าไหนๆก็ไหนๆจะยืมทั้งที น่าจะยืมเหรียญทองน้องเทนนิสมาถ่ายรูปให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยสำหรับจันแจ่มสุพรรณเพ็งนั้นเธอมีชื่อเล่นว่าบี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพั พันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นคนจังหวัดหนองคาย จบการศึกษามัธยมจากโรงเรียนวังหลวงพิทยาศาสตร์และกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษาและสุขศึกษา จันทร์แจ่มสุพรรณเพ็งเพิ่งเริ่มชีวิตในวงการมวย จากการที่คุณพ่อและคุณตาชอบดูมวยตู้ และที่บ้านเป็นค่ายมวย โดยอายุ สิบสอง ปี เธอก็ได้เข้าชมรมมวยที่โรงเรียน ภายใต้ชื่อ น้องบีปอประสิทธิ์ และเริ่มเข้าสู่วงการมวยสากลแบบจริงจัง และได้สร้างชื่อเก็บรางวัลมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง เหรียญเงินมวยสากลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสามเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม นอกจากนั้นจันทร์แจ่มสุพรรณเพ็งยังติดยศจ่าอากาศตรี สังกัดทหารอากาศอีกด้วย โดยการที่เธอนั้นได้เข้าร่วมแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ มาจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองหางโจวประเทศจีน โดยเธอเป็นมวยหญิงคนแรกที่ได้รับเหรียญโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ให้กับประเทศไทย การันตีเหรียญทองแดง จากการเอาชนะบูเซนัส ซูเมเนลี จากตุรกี แชมป์โอลิมปิกโตเกียว และเข้าสู่รอบชิงชัยในรอบ สี่ คนสุดท้าย